มีคันเดียวด้วย
ได้ได้ภายในพิเศษเนี่ย
ในไทยเนี่ยนะพี่
ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นก็
อะไรนะ
นำเข้ามามี
อะไรนะตะ
ภายในพิเศษมีคันเดียว
โอ้โห
อันนี้เป็นเกียร์ออโต้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ไม่เป็นสตาร์ทเลย
มันก็เกียร์ออโต้นั่นแหละเอก
เสียงไหม เสียงไม่ดังนี่มันเป็นโหมดธรรมดา
เสียงว่ารถไถเลยอ่ะ เอ้าพี่ทำไมไม่ได้เองอ่ะ
เรื่องปกติมันสั่น ถ้าแลมโบดังกว่านี้โอ้ปาแตก
อู้ ดูเสียงไหม
เริ่มมีน้ำยาที่กระจก อันนี้เป็นรุ่น รุ่นพิเศษ ดีมากเลยคือมันไม่ดังอย่างเดียว มันคือเปิดแอร์เย็นเพลงเพราะขับสบาย
โอ้โห เอาแล้วอยู่ข้างในไม่ไม่ดังเหรอพี่แบงค์
เงียบ เงียบเหมือนรถเบนซ์ผมน่ะ เงียบ
เงียบเหมือนรถเบนซ์เลย
ใช่เงียบเหมือนรถเบนซ์รถอะไรเงี้ย
โอ้โหแต่ข้างนอกนี่บูบูบู
แต่เวลาขับโหมดแรงๆนี่โอ้โหดังหูตื้อเหมือนกัน
มันมีกดโหมดได้ด้วย
เพราะมันเป็นออโต้
อืม
ท่อไทเทเนียมหมด
ดูดูภายในหน่อยดิ
ท่อก็ไม่ธรรมดานะ
ลองดูได้ท้องเลย ไม่ออกเวลาเช็คไปพูดได้ เนี่ยไม่ต่อเนี่ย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 ต่อไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ไทเทเนียมหมดละ
อู้
ไม่กล้าขี่เลยแบบนี้บอกไม่กล้าขับออกไปนอกกลัว
อะไร
เที่ยว
ท่อไทเทเนียม
แล้วขับรถบ้างไหมพี่
ก็ขับทุกวันนะ
ขับทุกวัน
แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ขับเพราะว่า
ขับซื้อเกง
ขี้เกียจล้าง
โอ้รถซื้อแก
มันล้างที
ล้าง
หลายพันไง
โอ้พี่ขับนี้กลัวมอไซค์เฉียว
เอ้า แล้วพี่เวลาไปล้างไปล้างที่ไหนครับ
ก็ล้างคาแคร์พวกบ้างแล้วก็ กรุงเทพบ้าง กรุงเทพก็ไปทีเป็นอาทิตย์อะกว่าจะกลับมา
โอ้โห ถ้าไปล้างต้องขับไปล้าง
ก็มีคนมารับ
ขับเอาไปล้างที่นู่น
สี่พันห้าค่าล้างรถอ่ะสี่พันห้า
เฉพาะรถคันนี้เหรอ
ใช่ทั้งรถแพงๆผมอ่ะค่าก็ล้างคันละสี่พันห้า
สี่ สี่หมื่นห้า
สี่พันห้า
สี่พันห้า ขึ้นรถสไลด์ไปเหรอ
อ่าไม่รวมค่าสไลด์นะ
อ๋อพี่ขึ้นสไลด์ไปล้างเลยเหรอ
ใช่ปลอดภัยอ่ะ
ปลอดภัย
ขับไปอัตราเสี่ยงเยอะ
โอ้โห
แล้วก็เราไม่มีเวลา
เหงื่อตกเลยอ่ะ
สไลด์มันง่ายกว่า
โอ้พี่เอ้ยค่าล้างรถพี่
นี่
มัน
นี่ก็
พี่เดี๋ยวดูเหือผมอ่ะ
ถ้าล้างภายนอกอย่างเดียวมันไม่มันไม่แพงหรอกก็พันนึงอะไรเงี้ยห้าร้อยพันนึงโป๊ะสี่พันร้อยแต่ถ้าเราล้างภายในด้วยเห็นไหมที่มันโฆษณาโทรทัศน์อ่ะที่มันใช้ cotton bud ปั่น smooth อ่ะเราอย่างนั้นอ่ะจะแพงแต่ก็กลับมาก็กิ๊บอ่ะ ล้อเลยเขาถอดออกหมดล้างเบรก ข้อข้อเสียของรถพวกนี้คือข้างล่างเป็นโคมหมดไงครับ ทุกอย่างเป็นโคมหมดแล้วก็ต้องทำความสะอาด
อืม
ท่อเธอเขามาเขามาให้เราคิดเลย
ถึงว่าพี่จะขี่ไปตลาดไปซื้อกับข้าวก็เหอะไม่กล้าขี่ไปแล้วกลัวมอไซค์ในตลาดเขียว
ไอ้พวกรถตู้ทึบเนี่ยแม่งชอบไล่ผมไม่รู้อะไรไม่รู้
เอาพี่ทำไมไฟมันสว่างข้างเดียวอ่ะ
เออไฟขาดต่างมาสี่เดือนแล้วเนี่ย หลายแสนอ่ะ
ไฟหลี
เฉพาะไฟเหรอครับ
ไฟ
ใช่ไฟดีมันขาด
อืม
โอ้ไฟลีนี่มีมีแสนเลยพี่
เฉพาะไฟหลีเป็นแสน
ต้องเปลี่ยนทั้งโคม ต้องเปลี่ยนทั้งโคมเลย
ผมจำไม่ได้มันกี่แสนนั้นเบิกศูนย์มาเนี่ยไม่ได้ป่ะ
โอ้
มันไฟดีมันขาดต้องเบิกทั้งโคมมันซ่อมไปแล้ว
โอ้โหไฟท้ายนี่ปาดเหงื่อเลย
แล้วก็มันเร่งไม่ได้ถ้าจอดเนี่ยรถพวกนี้ต้องขับเดียว
เขาบอกท่อเป็นสองเสียงดิ เขาบอกท่อเป็นสองเสียง เวลาขับเหยียบบนถนนแต่ป้านเลย
ใช่ไหม
พี่แบงค์บอก
ปาด
ใช่ ถ้าไปสตาร์ทตรงนี้มันจะนิ่ม
ให้ให้ดูเครื่องเครื่องเครื่องรี
อะไร
เครื่องพิเศษอันนี้เป็น lightweight ที่เกิดมาฆ่าแลมโบกินี่
วันนี้ขอบคุณพี่เบ้งมากเลยวันนี้
ห้าร้อย
เขาเพื่อเกิดมาฆ่าลำแลมโบกินี่
ใช่เอาไว้สู้ไง ไม่ได้ฆ่าหรอกแต่ก็สู้กันได้เพราะว่านี่ไงเครื่องพิเศษก็จะมีชื่อคนประกอบ
อ๋อนี่เป็นชื่อคน
อ่าใช่ครับถ้าเกิดเครื่องธรรมดาทั่วไปมันจะไม่มีชื่อคนประกอบ
อันนี้มันโต
อ่า นี่รอท่อยางอยู่ท่อยางแตก
หกสูบ
อันนี้เครื่องมาเดิมพี่ไม่ได้ทำอะไรเลยไหม
โอ้เดิมเดิมก็ก็โคตรแรงแล้ว
โคตรแรงเลย
มันกี่แรงม้าครับพี่พี่พี่
คันนี้ห้าร้อยห้าสิบห้าแรงม้าจากตั้งแต่โรงงาน
ห้าร้อย แล้วพี่วิ่งอยู่ประมาณเท่าไหร่สุดๆ
คันนี้ผมวิ่งอยู่นั้นสามร้อยสิบสามร้อยสิบห้า
พี่เอาวิ่งถนนเส้นไหนพี่
มอเตอร์เวย์แป๊บเดียวก็สามร้อยแล้วไอ้หัวผ้าเช็ดข้างในด้วย
สามร้อย
เอาแม็กแม็กเช็ด
พี่พี่วิ่งได้ไงสามร้อย
เอาแม็กเอาแม็กเช็ดอุ้ยหน่อยเดียวก็สามร้อยแล้ว
กดแป๊บเดียวขึ้นสามร้อยแล้วพี่
ผมขับเฟอร์รี่ผมเกียร์พังอ่ะ ซ่อมเกียร์เฟอร์รี่ไปเกับสองล้าน
โอ้โห
สามร้อยกว่าวิ่งสามร้อยกว่า ผมขับรถเลย
พี่มันจะไม่แบบโอ้เลย
ไม่รู้สึก
นิ่ม
นิ่มเลยพี่ก็เหมือนขับร้อยกว่ารถปกติแหละ ด้วยสมรรถนะรถด้วย โอ้หลายอย่างของรถมันดีอ่ะมันก็ไม่รู้สึกหรอก
น้ำหนัก อ๋อ
ไล่กันกับพวกเซียยูแล้วนะเซียยู เดี๋ยวพิชาติฟาร์มอ่ะ
โอ้โห
เซียยูเซเล สามร้อยสิบห้า
สามร้อยกว่าเกี่ยวการนั่งไหมสามร้อยกว่า
มันก็เฉยๆนะ
ใช่เหรอ
มันก็ไม่แรงหรอก
มัน
หรือว่า
มันมันอาจจะไม่ไปสนามบินไง
ไอ้นี่ก็ขี่ยังสามร้อยแหละสามร้อยตลอด
นี่นะ
ใช่ก็สามร้อยตลอดขี่
เข็มไม้มัน
มันเป็นเข็นไมโอโต้
อ๋อ เป็นเข็มไม้ออโต้ โอ้โห โอ้
เนี่ยสามร้อยตลอด
ท่อไม่มีปลายอ่ะ
เออไปท่ออยู่
อู้ โอ้เสียงแม่ โอ้ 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 โอ้
ไปยืนอยู่ข้างหลังวะ
โอ้ โอ้
โอ้โห ขนาดเป็นแบงค์เกี่ยว
เดี๋ยวนะ ออกไปก่อน
กับหัวเลยครับผม
ที่หูไหลเลย
อันนี้เขาเรียกรุ่นอะไร
แล้วไม่อยู่ในห้องกระจกด้วยนะ
ดูดู ดูนี่เลยเนี่ยพี่
และคนอยู่ข้างนอกยัง
อันนี้กี่แรงม้าครับพี่แบงค์
ดูปกติ โอ้ผมไม่รู้แรงม้ามันแต่รู้ซีซีมัน
ซีซีครับ
หู
มันมี remap ด้วยเลยด้วย
อู้ remap ได้ด้วย
remap ทุกคันนะไม่งั้นสู้เขาไม่ได้
เอา
remap ทุกคัน
ช่างเอี๋ยวถึงก็เดินเกาหัวเลยอ่ะ
ไม่เคยขี่เลยอ่ะ
มันไม่
นี่ไม่เคยขี่จอดไว้อย่างเดียวเลย
ไม่รู้จะไปไหน
อู้ มันเป็นระบบระบบแบบ สตาร์ทแบบ อู้ เอ้ยเราเราเอาหน้าใส่ตัวนี้ดิ เออตัวนั้นแหละ เสียงอย่างโหดเลยอ่ะ
อันนั้นเสียง
สตาร์ทติดทุกคันเลยนะ <laughs> ยกเว้นคันนี้ โอ้ โอ้ ไอเอ็กทำไมมันอยู่ได้วะ
หน้าเบี้ยวเลย
<laughs> มึงไม่เอาหน้าอยู่ในท่อเมื่อกี้วะเอ็กตอนพี่แบงค์บิดอะ
มันจะสุดเกินไปพี่
ไอ้อันนี้จะดังกว่า
โอ้ยนี่ดังไว
แม่นั้นดังสุดแล้วไอ้ดังไม่ค่อยดัง
อันนี้ไม่ค่อยดังหรอกสี่สูบ
นี่รอท่ออยู่
เอาแล้วท่ออยู่ตรงไหนตอนนี้
รถไม่ค่อยได้ขับแต่รถที่แกติดขัดอ่ะ
ที่สั่งท่อสั่งดุม
ท่อมันออกตัวไหนอ่ะ อ๋อ
รถไม่แพงหรอกห้าสี่ห้าแสนแต่อะไรแต่งแพงกว่า
ไม่แพงสี่ห้าแสน
รถไม่แพงนะครับ
สี่ห้า
โอ้โหสี่ห้าแสน
โอ้ยชมหน้าเขาใส่กันสามแสนกว่า ท่อแสนกว่าดุมอีกสี่ห้าหมื่น อะไรแต่งแพงกว่ารถอ่ะ คันนึงอ่ะประมาณล้านหนึ่งหน่อย
โอ้โหขอบคุณพี่แบงค์มากเลยวันนี้แบบสตาร์ท ให้ฟังทุกคันเลยอ่ะ ทุกคันเลยอ่ะ ลองให้ฟังทุกคันเหลือคันนี้
ไม่ได้ยินแล้วหูหนวกแล้วเนี่ย
หูอื้อแล้ว
แล้วความฝันวัยเด็กไงเลยมาจอดไว้นี่
หูอื้อหมดแล้วเนี่ย
นี่เฉพาะมอไซค์สามสี่คันนี่ปาไปกี่ล้านแล้วเนี่ย
ถ้ารวมที่บ้านด้วยนี่ด้วยก็ต้อง ห้าหกล้าน
ห้าหกล้าน
เนี่ยเฉพาะสามสี่คันจอดอยู่นี่
อันนี้ก็แปดแสนกว่ารวมแต่งด้วยประมาณล้านต้น
โอ้โห
สภาพนี้ตอนนี้อยู่ล้านกว่า
เฉพาะมอไซค์สามสี่ล้านแล้ว
ใช่ อันนี้สี่แสนกว่าบาทใส่ท่อไปด้วยห้าแสนกว่าบาทประมาณ
อันนี้แสนกว่า สี่ห้าแสนอันนี้ รวมอันนี้
อันนี้
ล้านกว่าแล้วเนี่ย
สามล้าน
ดูครับพี่แบงค์เขาก็จะเริ่มยางขึ้นไว้แบบนี้เลยเนี่ย
คันนี้แพงกว่า คันนี้แพงกว่าคันนี้
คันนี้เหรอ
ใช่
คันนี้ เค อาร์ แพงกว่า
ใช่
คันหลัง โอ้โห
เคอาร์ ดี ดี เนี่ยเขาทำมันอยู่ร้านประมาณล้านสาม พวกเซียน
อะไรนะ เป็นไรอ่ะ
อู้แต่รถเขาแพงจริงนะผมเห็นรถบางคันน่ะที่เขา
แพงครับรถแต่ละคัน
เป็นล้านล้านกว่า พี่การสะบัดตัวหนึ่งสามสี่แสน
อย่างเขาทำ
ถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็ลองไปสั่งเองซื้อเองนะครับ
แล้ว อู้พี่ล้อล้อคู่หนึ่งก็กี่หมื่นแล้วอ่ะของเขาอ่ะอาก้อนอ่ะอาก้อนก็ต้องมีเจ็ดแปดหมื่นนะพี่
ของแต่ง
ชุดสีแท้เนี่ยชุดสีแท้เซอร์ตอนนี้เขาประมูลอยู่ก็เกือบสามแสนแล้วอ่ะ การสะบัดเขาก็สองสามแสนอ่ะ
การสะบัดตัวเดียวที่ซื้อรถยนต์ผมได้คันหนึ่ง
ใช่
จะท่อแดงยังไงเอ็กดูท่อมันไทเท
ไม่แต่แต่พี่แบงค์บอกว่าท่อแดงไง
จะท่อแดงได้ไงท่อไทเทไอ้นี้
เอาแดงก็ไปเคลียร์กับพี่
ล้อนะมันล้อแดงไม่ดูดีๆ เกินไปหัวหน้า
ไปหัวหน้านี่ไอ้นั่นมัน
ท่อของพี่แดงบางทรายครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่แดงอะนะ
ขอบคุณพี่แบงค์ครับวันนี้ได้มารีวิวแล้วก็มาจับสัมผัส
แต่พี่แบงค์
ตรงนี้นะครับก็ฝากร้าน พี่แบงค์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับแบงค์ยางซ่าอยู่เอ่ออยุธยาเส้นพี่แบงค์อันนี้เขาเรียกเส้นไหนนะครับถ้าลูกค้า ลูกค้าอยากจะมาติดตั้ง
ก็นี่เลยก็เส้นอุทัยไพศาลจอมพลป
พูดง่ายๆคือจับ จี พี เอส
จะแบงค์ยางซ่าร้านดังทุกจาเลย
ชื่อ อ่าจะขึ้นมาเลยนะครับ
นู่นดูดูรถที่กับข้าวหน่อยนะ
โอเค
เออรถที่กับข้าว
โอ้โห ก็ตามนั้นครับ ก็ใครสนใจนะครับ อยากมาเปลี่ยนแม็กย้ายนงย้ายแหนบครบทุกอย่างนะครับ ก็มาที่แบงค์ได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปสวัสดี